เหมือนที่อหิงสกะนะ อหิงสกะองคุลิมาลนะบอกโอ้นะ พระพุทธเจ้าบอกว่าเอ้านะ ให้ไปบอกนะแต่พระองคุลิมาลเนี่ยเป็นคนโอ้โหนอกฆ่าคนไป จำนวนมากเลยเนาะ นะเอานิ้วแขวนคอจำนวนมากเลยนะนะ นะเสร็จแล้วมาเจอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดนี่เป็นต้นนะ โอ้ องคุลิมาลผู้มีปัญญาฟังแล้วเข้าใจเลยโอ้โหหยุดเบียดเบียนหยุดเบียดเบียน นะวิ่งตามพระเจ้าไม่ทันพระเจ้าเดินองคุลิมาลวิ่งวิ่งยังก็ไม่ทัน พระหยุดก่อนพระหยุดก่อน พระพุทธเจ้าก็บอกเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด หยุดยังไงเดินอยู่งั้นนะเอานะก็หยุดเบียดเบียนไงนะ ฟังเท่านั้นแหละนะ องคุลิมาลรู้เลยว่าพระเจ้าหยุดอะไรหยุดเบียดเบียน วางศาสตราอาวุธเลยวางเลยนะปฏิบัติจุลศีลเลยข้อที่หนึ่งเลยเลิกฆ่าคนเลิกฆ่าสัตว์เลย เลิกฆ่าคนเลิกฆ่าสัตว์เลยเลิกเบียดเบียนเลย ขอบวชตามพระพุทธเจ้าแล้วก็บรรลุธรรมในที่สุด นะ มีครั้งหนึ่งนะกลับจากบิณฑบาตไปเจอ ไปเจอหญิงตั้งครรภ์นะไปเจอหญิงตั้งครรภ์โอ้ยปวดท้องปวดท้องปวดท้องโอ้ยคลอดไม่ออกจะตายเอานะองคุลิมาลก็อยากช่วยอยากช่วยจิตเปลี่ยนแล้วไงไม่ได้อยากทำร้ายใครแล้วจิตเปลี่ยนแล้วอยากช่วยอยากช่วยโอ้เราช่วยไงมาทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเธอจงไปบอก กับหญิงท่านนั้น หญิง ท่านนั้นว่า นะ ตั้งแต่เรา นะตั้งแต่เราเกิดมานี่นะ เราไม่เคยเบียดเบียนชีวิตใดๆเลย โอ้โหองคุลิมาลก็บอกพูดไม่ได้หรอกพะยาค่ะพูดไม่ได้หรอกพะยาค่ะ พูดไม่ได้หรอกพะยาค่ะโอ้ยฆ่ามันตั้งเยอะเลยพะยาค่ะ เบียดเบียนมันตั้งเยอะ โอ้พูดไม่ได้พะยาค่ะพูดไม่ได้ข้าน้อยพูดไม่ได้พะยาค่ะ <laughs> พระพุทธเจ้าก็เลยบอกเออเออเออพูดไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเอางี้ก็ได้นะ บอกตั้งแต่เราเกิดในอริยชาตินี่นะ ตั้งแต่เราเกิดในอริยชาติเนี่ยเราไม่เคยเบียดเบียนชีวิตใดๆเลยโอ้แบบนี้ได้พะยะค่ะแบบนี้ได้พะยะค่ะงั้นนะเออนะชีวิตเกิดใหม่ในร่างเดิมไงนะเกิดในอริยชาติไง <laughs> ชาติที่เป็นอริยะนะชาติที่เป็นพุทธะเกิดใหม่โอ้ไม่เบียดเบียนชีวิตใดๆเลยโอ้แบบนี้ได้พะยะค่ะแบบนี้ได้พะยะค่ะนะโอ้รีบไปบอกเลยนะรีบไปบอกเลยนะพอไปบอกนะหญิงตั้งครรภ์นั้นก็โอ้โหแป๊บเดียวคลอดได้สบายเลย เพราะอะไรเพราะหญิงตั้งครรภ์นั้นก็ได้รับพลังเหนี่ยวนำแห่งการ แห่งการไม่เบียดเบียนไง ได้รับพลังเหนี่ยวนำแห่งการไม่เบียดเบียน นางก็ตั้งจิตน้อมเรื่องการไม่เบียดเบียน นะ ตั้งจิตน้อมเรื่องการไม่เบียดเบียนก็เป็นพลังมหาศาลทันทีเลย นะเป็นพลังมหาศาลเลยรักษาโรคได้ทันทีเลย เหมือนอาจารย์เคยเป็นฝีครั้งหนึ่ง นะอาจารย์เคยเป็นฝีเป็นเดือนแล้วก็ไม่หายทำยังไง ก็ไม่หายเป็นฝีที่สะโพกโอ้ทรมาน นั่งก็ลำบากลำบาก นะทรมาน ฝีขนาดกลางปวดปวดทรมานไม่รู้ทำไงนะสำหรับฟังธรรมะจากพ่อครูเนี่ยแหละเข้าใจโอ้ฟังเข้าใจ นะฟังเรื่องการ ไม่เบียดเบียนเนี่ยนะ ฟังเรื่องการไม่เบียดเบียนเรื่องของ นะกรรมเข้าใจ เนี่ยพ่อครูก็เทศเรื่องกรรมนี่แหละนะท่านบอกนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรบังเอิญทั้งสิ้นนะ นะไม่มีอะไรบังเอิญหรอกไม่มีอะไรฟุกไม่มีอะไรบังเอิญทุกอย่างมีมาแต่เหตุ พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอย่างมีมาแต่เหตุ เหตุคือกรรม กรรมคือการกระทำ นะพฤติกรรมหรือการกระทำอย่างนี้เป็นต้นนะ ทุกอย่างมีมาแต่เหตุทั้งนั้นว่างั้นนะควันนี่ก็มีมาแต่เหตุ นะนั่งฟังอย่างนี้นะควันเข้ามาก็มีมาแต่เหตุทั้งนั้นแหละนะ จุดไฟมันจะมีควันนะ <laughs> ทำกับข้าวกับน้ำใช้ฟืนมันก็มีควันมีมาแต่เหตุเอา นะทุกอย่างมีมาแต่เหตุนะเหตุคือกรรมกรรมคือการกระทำ เดี๋ยวพ่อครูก็อธิบายคำสอนพระพุทธเจ้ากรรมสโกมหิ เรามีกรรมเป็นของของตน กรรมทายาโทเราเป็นทายาทของกรรม กรรมโยนิเรามีกรรมเป็นกำเนิด กรรมพันธุเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมปฏิสรโนเรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยหรือผู้ให้ผล นะทำอะไรลงไปก็ต้องได้รับผลนั้น นะไม่มีอะไรฟุกไม่มีอะไรบังเอิญทั้งสิ้นโอ้โหอาจารย์ฟังปุ๊บเข้าใจเลยโอ้ที่เราทรมานนี่เป็นฝีนี่ไปเบียดเบียนโอ้ยเบียดเบียนคนเบียดเบียนสัตว์นะในชาตินี้ชาติก่อนชาติก่อนโอ้ทำชั่วมา รู้เป็นเป็นวิบาก <coughs> ทำไม่ถูกต้อง พอรู้อย่างนี้ปุ๊บก็โอ้ทำใจเลยนะใจก็ทำใจเลยทีนี้นะจากวันนี้ไป นะจะไม่มีชีวิตใดเดือดร้อนเพราะเราอีกต่อไป นะเราจะไม่ฆ่าสัตว์ เราจะไม่กินสัตว์ นะ ทุกชีวิตจะได้รับประโยชน์จากเราเท่านั้น เปลี่ยง เลยนะ จะไม่มีชีวิตใดเดือดร้อนจากเราอีกต่อไป ทุกชีวิตจะได้รับประโยชน์จากเราเท่านั้น เปลี่ยง ตั้งจิตอย่างนี้เลย ฝีที่ปวดปวดยุบไปในเสี้ยววินาทีเลยนะยุบลงไปภายในเสี้ยววินาทีเลยทันทีเลยฟุบเลยนะ น่าหายเลยเหลืออยู่น้อยหนึ่งเหลือสะเก็ดมันน้อยหนึ่งเหลือสะเก็ดอยู่น้อยหนึ่งไปในสามวันก็สะเก็ดก็หลุดไป โอ้จะก็เจอเรื่องมหัศจรรย์นะ จิตเราเรามีความสุขมากที่ตั้งจิตหยุดการเบียดเบียนชีวิตใดๆไง นะหยุดฆ่าสัตว์หยุดกินสัตว์ หยุดเบียดเบียนชีวิตใดๆ น่าจะทำแต่ประโยชน์ให้กับทุกชีวิตเราเข้าใจแล้วว่าอะไรเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน นะตั้งจิตเด็ดเดี่ยวก็โอ้โหจิตใจจิตมีความสุขมากเลยโอ้กลุ่มเลยนะเด็ดขาดเลยเปี้ยงเลยนะ พอตั้งจิตอย่างนั้นท่านั้นเรายุบฝับเลยนะไม่ใช่ธรรมดานะ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ นะแต่ว่า อาจารย์ก็มีพลังของอาจารย์ด้วยมีบารมีเก่ามาด้วยบารมีใหม่ด้วยรวมกันลุ่มเลยดอกเดียวเลยจบเลย นะอย่างนี้เป็นต้น นะ ก็ยังมีหลายอย่างนะเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะฉะนั้น <coughs> นี่คือเรื่องการไม่เบียดเบียนนะ เนี่ยแหละ เรื่องการไม่เบียดเบียนเราตั้งจิตอย่างนี้โอ้โห มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทีนี้นอกจากโรคภัยไข้เจ็บลดลงร่างกายแข็งแรงขึ้นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเริ่มพบสัตบุรุษพบหมู่มิตรดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว เจอคำสอนของอาจารย์ของพ่อครูพ่อหลวงเจอของโอ้โห หมู่มิตรดีท่านนั้นท่านนี้พระโพธิสัตว์ท่านนั้นท่านนี้อย่างงี้เจอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะโอ้โห อย่างดีเลยนะอย่างเงี้ยเป็นต้น บวกกับภูมิเก่าที่เรามีก็รวมกันลืมๆๆๆๆก็เจริญอย่างรวดเร็ว นะอย่างเงี้ยเป็นต้นก็เล่าให้ฟังแล้วก็พ้นทุกข์ได้เร็วในแง่เชิงต่างๆนะนี่เป็นเส้นทางสู่ความพ้นทุกข์ เส้นทางแรกต้องลดละเลิกเนื้อสัตว์ก่อนเพราะอะไร ลดละเลิกการฆ่าสัตว์การกินสัตว์ก่อนเป็นศีลข้อที่หนึ่งเลยที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ นะเพราะว่ามันเป็นการฆ่าสัตว์เป็นการทำลายชีวิตที่โหดที่สุด ฆ่าสัตว์กินสัตว์เนี่ย มันทำให้สัตว์เนี่ยได้รับความทุกข์ทรมานเป็นเหตุให้สัตว์ได้รับความทุกข์ทรมานที่รุนแรงที่สุด พี่น้องคิดว่าสัตว์ก็จะทรมาน ฆ่าเขา ฆ่าเขากับทำไม่ดีกับเขาอย่างอื่นเนี่ยอะไรอะไรจะทำ เอาเอาเอาฆ่าเขากับด่าเขาเอา นั่นเงี้ย ฆ่าเขากับด่าเขาอะไรจะทุกข์กว่า ฆ่าเขาสิใช่ไหมเขาถูกฆ่าสิใช่ไหมเขาถูกฆ่ากับเขาถูกด่าเนี่ยอะไรทุกข์กว่า ถูกฆ่าทุกข์กว่าสัตว์นะ <laughs> บางทีด่าเขาไม่รู้เรื่องก็มีนะเขาเฉยๆก็มีนะ ใช่ไหมโอ้โหฆ่าเนี่ยมันเฉยไม่ได้นะจะตายเอานะใช่ไหมมันทุกข์ที่สุดแล้วชีวิตน่ะใช่ไหม ชีวิตจะต้องตายเนี่ยมันทุกข์ที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อทุกข์มากนี่บาปมากไหม บาปมากสิทุกข์มากก็บาปมากสิ คนที่เป็นเหตุให้เขาตายก็บาปมากเท่านั้นเองนะ พอบาปมากมันก็บังไม่ให้บรรลุธรรม บังไม่ให้บรรลุนะ มีวิบากร้ายเล่นงานแล้วก็บังไม่ให้บรรลุพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าใครไม่ปฏิบัติศีลธรรมเนี่ยมันจะไม่มีปัญญาที่พาพ้นทุกข์นะ นะมันก็บังไปหมดเลยมืดมนไปหมดเลยมืดมนอนตการหมดแหละ ก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะโอ้ยนะใครไม่ลดละเลิกเนื้อสัตว์นี่ยาก ไม่มีทางที่เข้าสู่อริยปัญญาได้ จะมืด พระพุทธเจ้าตรัส ตัดไว้เลยนะมืดเลยแหละ นะเพราะอริยปัญญานั้นจะต้องไม่เบียดเบียน